ท่านอาจารย์ก็บอกว่าเรื่องการกระจายอำนาจก็สำคัญในชนบทอะไรต่อมีอะไร แล้วก็มีคนพูดถึงเรื่องสภาการเกษตร หรือสภาเกษตรกรก็แล้วแต่ มีเกษตรกรหนึ่งในสาม
อ่า
มีราชการหนึ่งในสาม
อ่า
แล้วก็มีพ่อค้าหรือว่านายทุนอีกหนึ่งในสาม
ครับครับ
ท่านอาจารย์คิดว่าไงครับประเด็น
ก็เกษตรกรก็แพ้เรื่อยไปในสภานั้น
แล้วจะแล้วจะเรียกว่าสภาเกษตรได้ยังไงครับ
แล้วแล้ว
ทำไมจะไม่ได้ก็สภาเกษตรสำหรับมีไว้แพ้
ทำไมอาจารย์ไม่คิดว่าข้าราชการเขาจะเข้าข้างเกษตรกร
ข้าราชการกับพ่อค้ามีสักเกิน เขาคนชนิดเดียวกันมาพบกันในสภาเกษตรทีนี้เมื่อเป็นอย่างนี้แล้วก็เกษตรกรแพ้ทุกทีแล้วพ่อค้ากับข้าราชการมันสองในเท่าไหร่
สองในสาม
ในสังคมทุกแห่งไม่ใช่แต่เมืองไทย
ครับ
ไอ้ความรู้สึกว่าเฮ้ยพวกเดียวกันนั่นไม่เป็นไรหรอกนี่ มันทำให้อะไรไขว้เขวไปได้มาก คือความไม่เชื่อว่าเกษตรกรจะมีความรอบรู้ เข้าเทียมตน